สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่ทุกคนนะครับมื้อนี้วรพลอีสานบ้านโนนนะครับ สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาหูจักยา ชนิดหนึ่งนะครับที่แก้โรคกระเพาะอาหารนะครับ ยาตัวนี้เป็นยาอีหยังนะครับเป็นสมุนไพรชนิดใดเดี๋ยวพี่น้องไปเมืองน้ำกันกับผมนะครับ กับพ่อกองนะครับ ผู้เพิ่นหูจักสมุนไพรดีๆไปเมืองน้ำกันได้เลยครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขูทุกคนครับมื้อนี้นั่งอยู่ข้างๆพ่อกองครับมื้อนี้เพิ่นมี ยาดีนำเสนอพี่น้องนะครับ ดีบ่ดีเพิ่นว่าเพิ่นดีนะครับแต่พี่น้องผู้ใดยังบ่เคยนะครับ ก็เอาไปลองเมืองสูตรของเพิ่น สมุนไพรบ้านๆนะครับ มื้อนี้เพิ่นสินำเสนอ
โรคกระเพาะ
ยาแก้โรคกระเพาะว่าซั่นพี่น้อง ตัวยามีหยังแน่พ่อ
นี่อันต้นมะแข้งโผกับกำแพงเจ็ดชั้น กับรากอันนี้ กูรู้บอกให้ลืม
แล้วไปของโผครับ แกนหมักตะไคร้
เออมักตะไคร้กับ ไม้อันไม้กดท่า
หากมันกูท่าบ่
เออหากไม้กดท่า ที่มันอันเฮาเอาอันรับมันมาไผ่ยานะ
อืม
เป็นน้ำนั่น เอารากมันเด้อเอาสามรากเอาสาม
สาม
อัน
สามหาก
เออ
สามอัน
คนรากมันมากแล้วก็มาสมใส่ซุปนี่แหละ
ครับ
มันที่เป็นยา วิเศษเลย ช่วงเราเป็นโรคกระเพาะ เรื้อรังนี่ บ่เกิน2 หม้อครับ
หาย
ผมเปลี่ยนมาแล้ว
ครับ
ผมยัง ได้พัฒนาขึ้นมาว่ามันดีมัน ผมก็จื้อไว้
บอกลูกบอกหลานต่อ ผมมาบอกลูกบอกหลานต่อเด้อ
เออ ที่มันที่ดีก็ยังบอกลูกบอกหลานต่อไปเพราะมันได้กุศลต่อไปภายหน้า
อดีตเป็นวิทยาทานจากพ่อกองนะครับ ครับยาโรคกระเพาะที่พ่อกองแนะนำก็คือหมักแข้งโผ เอาไปต้มทั้งใบทั้งหากครับแกนอันตะไคร้ และก็อีกชนิดหนึงเอียงกระเพาะ หาก
บักโคตุโกท่าไม่โกท่าเขาเอิ้น
หากโกท่าสามหากนะครับมาต้มด้วยกันกิน
บ้านผมน่ะ
ยาเป็นยาโรคกระเพาะดีนะครับ กินแล้วสงักดีเลยครับพี่น้องลองบ่ลองดีบ่ดีลองก่อนเด้อพี่น้อง อย่าเฝ้าเสื้อเพิ่นเอาไปลองเมืองแล้วก็ค่อยคอมเมนต์ต่อ
เอาไปลองมึงสักก่อน
นะครับ นี่เป็นวิทยาทานดีๆนะครับ จากพ่อกองนะครับเพิ่น นำเสนอทางวรพลอีสานบ้านโน้นนะครับ ทาง YouTube พี่น้องทางซุปเปอร์พี่น้อง YouTube ทุกท่านนะครับ เอาไปลองเมืองผู้ใดที่เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังนะครับยาดีๆนะครับยาผีบอกนะครับ วิทยาทานจากพ่อกองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบที่นี้ครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ ไปเบิ่ง